ตอนกัดไม่โดน ช่อนใหญ่ครับ อุ้ย มันกัดกลางน้ำเลย ไม่ได้ถ่ายตอนกัด โอ้ย นึกว่าชะโดนะทีแรก โทฟี่อีกแล้ว มันดึงเบรกออกครับนะนะ โอ้โห เขาจะใช้ gripper นะครับ ตัวนี้สัตว์ตัวนี้หล่อเลยครับ น่าจะ trophy น่าจะเป็นโลนะตัวนี้ นึกว่าจะไม่มีตัวนะเห็นน้ำมันนี่มันพุ่งออกมาซวบเลยครับ ออกมาจากกอเอ่อ กอผักบุ้งเลยนะโอ้โห ใหญ่ครับตัวนี้ใหญ่จริงนะ ที่แรกนึกว่าชะโดนะ โอ้โห ไง ดูตัวดิ ช่อนคลองธรรมชาตินะครับดูตัว ไม่ได้สัมผัสแบบนี้นานมากเลยนะกัดพลังใบสีชมพูนะสีหวานแหววเลยนะ ดูดิ โอ้โหธรรมชาตินะนะ ไม่น่าเชื่อว่ายังมันมันยังมีอยู่นะตัวขนาดนี้ นี่ครับหมายอย่างนี้เลย เนี่ยยอดผักบุ้งเลยมันกัดซวบเลยทีแรกผมนึกว่าจะโดนะ ไม่ใช่นะกลายเป็นช่อนใหญ่ครับ โอ้โหเป็นไง ประทับใจครับตัวนี้โอเคครับผมฝากผลงานผมไปด้วยนะ นี่พลังใบไข่ไปเทพแล้วก็สาย พี อี พี อี เพิ่งขึ้นใหม่เลยหลังจากที่เราฟู่ไปนะ พี อี สองจุดห้า สตอง boytep คันบราซอนสิบยี่สิบ แล้วก็ลอก Alpha เอส วี ที ดับเบิลยู สองพันยี่สิบเอ็ดครับชุดเดิม โอ้โหประทับใจสุดๆตัวนี้ แน่นอนจริงๆโอเคครับผมฝากงานผมไปด้วย ตัวเมื่อกี้นะดู ไซส์มันครับ ยาวนะแต่ว่ามันผอมมาหน่อยแต่ก็น่าจะเป็นน่าจะโลได้ครับโอเค ฝากงานผมไปด้วยครับผม ช่อนคลอง